นะ มาออกปลายปีด้วยแปลกๆนะทำไมมาแปลก ปีที่แล้วก็ออก2 ครั้ง 1 2ปีที่แล้วออก2 ครั้ง ปีนี้ออกครั้งเดียวปีก่อนนู้น ออก2 ครั้ง3 ครั้ง มาออกปลายปี โอ้ มีลุ้นมีลุ้น มีลุ้นมีลุ้นเดี๋ยว ไม่ก็เราก็ยังไม่รู้ เพราะมันต้องไปค้นอีก
ปล่อยไปเสร็จนี้มีกระตุกบ้างไหมครับ
ไม่ นี่แหละมันมานิดๆแบบ ยังไม่เต็มที่อ่ะ
นั่นเนี่ย
มันก็เลย ไม่รู้เขาบอกอะไรก็ไม่รู้มันจะใช่หรือเปล่านี่คือยังไม่รู้นะ
นี่แหละ
ถ้ามาเบิ้ลแสดงว่าเรา ถ้าบอกแปลแบบนี้มันจะถูกหรือเปล่า
หมากเกมนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับ
สมมติถ้าหวยที่เราแปลไปกลายเป็นเบิ้ลนะ ก็เบื้องต้นก็4 4 2 2 5 5 3 3 1 1 0 0นี่ก็ นี่นะมันน่าคิดอยู่
ในส่วนของลุงป๋อง ก็ยังคิดว่าเบิ้ลยังจะมาอีก
นี่ยังมีเปอร์เซ็นต์ลุ้นอยู่
ยังมีเปอร์เซ็นต์
คือถ้าเบิ้ลมาก็คือจบนะจบเลย บ้านถ้ากับงวดหน้าเบิ้ลงวดนี้เบิ้ล งวดนี้เบิ้ลบนงวดหน้าเบิ้ลล่างนี่ก็มีปัญหา เพราะว่าเลขมันจะแต่บางครั้งก็ปลายปีมันเป็นสังเกตว่า ตามสไตล์ที่พอมองคาด มันจะเป็นเลขตัวเก่าๆมาอีกรอบหนึ่ง นะครับเลขตัวเก่าๆไม่ออกไม่ไกลนะเลขตัวนี้ มันจะมาบนมาล่างก็ยังงงอยู่
เนี่ย
ปีที่แล้วเหมือนกับผม จำได้เลยว่า ปลายปีหรืออะไรเนาะว่าเลขเก่าจะมา ก็มาจริงๆนะเลขเก่ามา2 งวดซ้อนเลย เลขเก่ามา2 งวดซ้อนปีที่แล้ว
ช่วงปลายปีนะ
งวดนี้ ปลายปีอ่ะมางวดนี้ก็เป็นเลขเก่า งวดปีใหม่ก็เป็นเลขเก่าอีกอ่ะอยู่ประมาณนี้มั้งเดี๋ยวดูอีกรอบก่อน
เปิดก่อนเปิดก่อนเปิดก่อน
เดี๋ยวจะ
นี่ไง
จริง
เด็ดเด็ดและเม็ดสาระ
ไม่ต้องไปซื้อไกลนะผมว่ามันน่าจะเป็นเลขตัวเก่าๆมาอีกงวดนี้ เบื้องต้นเดาล่างไว้ก่อนเป็นเลขเก่า
อือหือ
นะเก่าเลยล่ะเก่าที่ออกไปไม่ใหม่ๆแล้วไม่เกิน 4-5 งวดนี่ละ
คือย้อนกลับไปไม่เกิน
ไม่เกิน4 งวด
ไม่เกิน4 งวด
น่าจะเลขล่างน่าจะเป็นตัวเก่า
อาจจะกลับมา
ตามสไตล์น่าอยู่ประมาณนี้ถ้าไม่เปลี่ยนนะ
นะ
แต่ถ้าเป็นเลขเก่า แต่ผมก็มองเป้าไว้แล้วเลขเก่า ผมก็พูดไปบ้างแล้วละในแปลปกก็น่าจะมีอยู่ อาจจะเป็นคู่ห่างนิดนึงอยู่ แต่ถ้าว่าจับถูกประเด็นก็คงไม่ยากอ่ะเพราะว่าเลขเก่านี่มีเปอร์เซ็นต์มาสูงมากงวดนี้ เพราะผมสังเกตมาหลายปีแล้วล่ะ ปลายปีเขาจะไม่ทำของใหม่เขาจะเอาของเก่ามาก่อน
คือ
เทคนิคคือ
คล้ายๆ
ส่งท้าย
ก็เหมือนละครเหมือนกันนะเขาก็จะเอาละครมาเล่นย้อนหรือข่าวเป็นข่าวเขาก็จะมาเล่าย้อน
ก็ในลักษณะนี้มันปลายปีนี่คนจะไปเล่น อนาคตแบบนี้ก็ไปเล่นพศใหม่พศ ทีนี้ ปลายปีนี้จะเป็นเลขเก่า ไม่ใช่พศเก่าอาจจะไม่ใช่พศเก่าหรือยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าเป็นเลขเก่าแน่นอนมา อาจจะมา2งวดซ้อนด้วย มาอีกมันจะเป็นอย่างนี้
เอ๊ะ
เก่าผสมใหม่
ทำไมพูดแต่เรื่องเก่าๆนะ
<laughs>
<laughs> มีอะไรติดใจอยู่แล้วก็เก่านะฮะ
คือมันปีที่แล้วจำได้แล้วก็ถูกด้วยก็จำได้อยู่ นี่ผมก็เลยมองว่าเลขตัวเก่ามันคือตัวไหน
คือท่านผู้ชมไม่ต้องสงสัยนะฮะถ้าท่านผู้ชมถูกหวยงวดไหนท่านผู้ชมจะจำทั้งปีเลย จำกันง่ายๆแบบนี้
โอ้มันจำได้ปีที่แล้วก็
เดือนไหนปีไหนนี่จะจำแม่นมากเลยฉันเคยถูก
เพราะว่าปีใหม่ผมถูกนะปีใหม่ผมก็ถูกปีที่แล้ว
ครับ
ก็ เอาเลขเก่ามาออกตัวหนึ่ง แล้วเอาเลขใหม่มาตัวหนึ่งเนี่ยมันจะผสมกันอย่างนี้ แต่ปีนี้ก็จะเป็นเหมือนกันคืองวดนี้ก็จะเป็นเลขเก่าตัวหนึ่งเลขใหม่ตัวหนึ่งอยู่ประมาณนี้
อย่า
เก่าจะเก่าบนหรือเก่าล่างผมว่าเก่าล่างนะงวดนี้เลขล่างจะเป็นเลขตัวเก่า
ปกติจะไม่บอกเลขล่างนะ
ก็ไม่รู้ผมว่า
ไฮโลจะแทงต่ำซะหน่อยนะงวดนี้
งวดนี้ก็เลขล่างน่าจะเป็นเลขเก่าสี่ครั้งหนึ่งก็ได้เป็นไปได้นะ นี่คือหมายคือความว่าเลขเก่าไม่นานนะ40ก็ออกไม่นานประมาณสัก 3-4 งวดเนาะนี่ก็ถือว่าอยู่ในเป้าเลขเก่าอยู่ ถึงงวดนี้อาจจะออกแบบ
นี่ใบเท่าไหร่ 80
จะ
อ๋อยังมีเลขใบละ80เหลืออยู่
ประมาณนั้นจ้ะ
ที่นี่ที่เดียวละจ้ะ
ทุกวันนี้นะ
ก็แล้วแต่ครับแต่
อ่า
ขายมานานแล้วครับนี่แหละตามราคา ครับ
งวดนี้ออก924ล่าง97
924กับ97
โอเคเลยนะทั้งบนทั้งล่างอ่ะปีที่แล้วมันโอเคเลย ทั้งบนทั้งล่าง สองงวดนี้มันจะเหมือนกันงวดก่อนปีใหม่กับงวดปีใหม่จะเป็นเลขสไตล์เก่าๆ
4มันกี่งวดติดแล้วเนี่ยสังเกตดีๆนะเนี่ย
หลายงวดแล้วนะ
ต้นปีเนี่ย8ทั้ง8มาเกือบตั้งหลายงวด
ใส่จะได้ยกอย่างนี้อย่างนี้อีก
อย่างนี้อย่างนี้อีกเหรอ หายยัง
อะไรนี่จะเอาอะไรใส่คู่แค่นั้นล่ะ ก็นี่แหละยกตัวอย่างสั่งคือเบื้องต้นเราเดากลุ่มว่าเบอร์มีเปอร์เซ็นต์เบิ้ลนะผมยังไม่ได้จับทางดูหรอก
ครับ
มีเปอร์เซ็นต์เบิ้ลมา ล่างนี่จะเป็นเลขตัวเก่ามานี่มองประเด็นไป มองจุดเชื่อมไปว่า
หลักสิบ
ว่าเลขเก่าไม่น่า
หลักสิบหรือเลขใหม่หลักสิบหรือหลักหน่วย
มันจะออกมาแต่แบบทำให้คนบ่นนะ
<laughs>
โอ้ยออกตัวนี้ละนอใช่ป่ะแบบนี้
ว่าแล้ว
เนี่ยประมาณนี้นะประมาณนี้หวยมันจะเป็นอย่างนั้นนะปลายปีมันจะเป็นอย่างนั้น
<laughs> มันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ท่านผู้ชมอยู่
ทำให้เราแบบ
นี่แหละครับ
ว่าแล้วเลขตัวเก่านะนี่จะประมาณนี้นะ
อย่าทิ้งนะครับ
นี่ผมมุมมองผมไปขนาดนี้นะประมาณว่าเลขตัวเก่าจะมา เลขล่างนะ บอกเลยว่าเลขล่างเลขตัวเก่าจะมาแต่ไม่เก่ายังไงผมยังไม่รู้ เดี๋ยวขอเวลาสักนิดก่อน
รอชมไปเรื่อยๆแล้วจะมีอะไรให้นะฮะ
มันก็เข้าธรรมชาติเราแปล แล้วมา1661มันก็เบอร์โทรแฟน เมื่อที่แล้วผมก็ไม่ได้พูดอะไรก็ อายุแฟน48นะมันใกล้ๆตัวทั้งนั้นหวย
แล้วไม่ได้ถามด้วยเรื่องทะเบียนรถ
เริ่มจาก 51กับหมู่15นี่
นะลุงป๋อง
ฮะ
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถอ๋อ670 3670
3670
ก็ไม่แน่นะครับก็ถามว่าฝันเกี่ยวกับผมบางครั้งสื่ออาจจะบอกว่าเลขแปลปกอาจจะถูกแล้ว จุดแรก จุดที่สองคือเกี่ยวกับผมก็มีไม่มีอะไร2506พ.ศ.เกิดอายุ58ก็ถือว่าเลขเราวางไว้58 57 58ย่าง ก็ เกิด06แล้วก็อะไรอีกเนาะ2506ถ้าเอา63ก็ได้เพราะ1963ปี
ทะเบียนรถ70เหรอ
70 670ถือว่าเฮงแล้วมั้งสงสัยเฮง
70 6 6 6 7 0
อยู่ประมาณนี้นะครับไล่ดีๆมีเลขไปแค่8ตัวเนาะ ไล่ย้อนหลังไปจะมีเลขแค่8ตัว
หลังจากปล่อยคลิปนี้จะมีอะไรดลจิตดลใจอีกหรือเปล่า
คืออันนี้ผมแนะนำให้ฟังว่า หลังจากงวดนี้ไปนับจากงวดออกเมื่อกี้ไป4งวดแล้วก็ระวังเป็นเป้าหมายเลขล่าง เทคนิค <laughs> นี่บอกเทคนิคแล้วนะ อยู่ประมาณนี้ อาจจะใกล้ๆก็ได้งวดเดียวหรือ2งวดก็มาออกอีกใกล้ๆก็ได้หรืออาจจะ 3งวดหรือ 4งวด
แล้วก็ ถ้าสังเกตอะ
ไม่เกิน5งวดน่ะคือเลขกลุ่มนี้เขาจะมาออกเป็นเลขล่าง
แปลกไม่เกิน2 วันปล่อยแล้วครับงวดนี้ปล่อยไวมากอะ
<laughs>
ต้องมีอะไรสักอย่างนะครับสังเกตดีๆ
นะครับก็ไม่ให้ซีเรียสเรื่องหวยงวดนี้ไม่ซีเรียสหรอกถูกไม่ถูกก็ไม่ว่ากันหรอกแต่ว่าพยายามแนะนำที่ความเป็นไปได้มุมมองที่เราเห็นก็ เบื้องต้นก็เลขเก่าภายในไม่เกิน 4-5 งวดนี่คือจะต้องมาออกมาเป็นเลขล่าง โจทย์ง่ายๆคือโจทย์แรก แต่บนมีเขาเบิ้ลด้วยนิดหน่อย ต้องไปดูทางอีกแต่รูปแปลปกแล้วก็แปลไปแล้วแต่ทีนี้ถ้าเป็นเบิ้ลคือตามตัวเลย คือมันโจทย์ประมาณนี้ก่อนเบื้องต้นนะครับ ได้
ทิ้งท้ายไว้กับวงกลมนิดหนึ่งฮะในส่วนนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาตามต่อกัน
ฝันว่าอะไรก็ไม่เกิน6 เดือนน่าจะออกอีกครั้งหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะปกติอ่ะ คือออกแล้วเขาจะหายไปเลยนานๆเขาจะมาครั้งเลขบนนะ ก็ไม่แน่นะอาจจะออก11ก็ได้นะ ก็เป็นไปได้ผมก็เคยพูดเกริ่นแล้วเพราะว่า ก็เลขวันรัฐธรรมนูญก็เลข10ถ้าออก011ก็ไม่น่าเกลียดก็อยู่ประมาณนี้จ้ะแนะนำ ลองซื้อดูนะลอตเตอรี่เผื่อถูกอะ743จะชอบจัดไป ฝันว่าแก้ผ้านั่งรถยนต์กับผัวเก่าก็เลขเก่ามาจ้ะ
แน่
ง่ายๆเลขเก่ามาตัวแล้วก็อาจจะมี4เพราะนั่งรถมันก็4อยู่แล้ว เลขเก่ามาตัวอยู่ประมาณนี้ ผู้หญิงแก้1กับ0ก็หรือ7กับ0ก็คือ วันที่10